โอ้ สบายดีครับพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ก็ไปไหลมองกับสายละ ตื่นบ่ทัน ก็พอได้กินอยู่ ได้บ่หลาย เอ็ด กระเทียม น้ำมองก็ยังบ่ปลดเด้เนาะ โอ้ สี่โตเด้ เตี้ยเด้อยู่นี่ พี่น้องมาปลดปลาเด้อ โอ้ ตายยัง โอ้ ตาย้านขนาด จะมองหรือเป็นมองเพิ่นก่อน ปลายางพี่น้อง ปลายาง ยังบ่ตายปลา ยังเป็นตาย้านขนาด ได้ส่ำนี้ก็เอาแล้วเนาะ บ่ได้อยู่ได้กิน ป๊าดเนาะ ยังบ่ได้ตายเลยปลายาง
อีตู้เขาว่าเลี้ยงใส่ไรนะของ
ของสุดใจซ่า สี่เนาะ สุดใจว่าสี่
มีตัวน้อยว่ะ
ตัวน้อย หอยไทย
มึงตั้งบอกว่าตัวนี้สุดหรอ
ได้ 3 โลอ่ะ
เออ
ก็ว่ามีเท่านั้นแล้ว เราก็ว่าประมาณ 3 โล
ไปหนัง เอ้ย เบียร์ไปให้นาง อีนางหิ้วมาให้กู
ส่ำนี้ก็เอาแล้ว บ่ได้ไปตู้ก็ได้เนาะ เอาไปบัดนี้
เอามือ
นาขายอยู่
เออ ขายบัว
เดี๋ยวถุงมาเด้อ เตี้ยหำหวานเด้อ
เอาไปอีนี่นี่
ขายพี่น้อง ปลา
เปรี้ยวนี่
เจ๊ก่อนต้องซื้อนี่นะ 80 บาทนี่ ถุงละ 80 เอามาซื้อปลาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาก็มี มะม่วงก็มีทางนี้
หมดเลย ขายปลาด่วน หมดแล้วหมดเลย
ปลาก็บ่ได้ดอก ปลายาง ปลายาง
ปลาเนื้อปลาหนัง
ปลายาง เขาเอิ้นปลาเพาะ ปลายาง แล้วแต่หม่องเอิ้นครับ ตัวละ 80 บาท ตัวน้อยครับ ตัวใหญ่ก็ 120 เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ